เคสนี้ลูกค้าเขาบีบอะไรไปบ้าง
ใหญ่นะ สิ่งที่คนไข้ต้องการนะครับอย่างแรกเลยคือใหญ่นะครับนะแต่ใหญ่แบบเซ็กซี่แต่เขาขอว่าเซ็กซี่พอดีตัวนะครับนะไม่ต้องดู แบบไม่ใหญ่โอเวอร์จนเกินไปนะครับนะก็อย่างเคสนี้เนี่ยคุณผู้หญิงสูงส่วนสูงเนี่ย157นะครับแล้วก็น้ำหนักประมาณ45นะครับนะก็ถือว่าเป็นมาตรฐานหญิงไทยเนาะนะครับก็ที่ผมตัดสินใจเลือกซิลิโคนครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวซิลิโคนทรงพุ่งนะครับขนาดเนี่ยประมาณ315 ซีซีเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า315 ซีซีเนี่ยฟังดูแล้วแบบเอ้ยไม่ใช่400ไม่ใช่350มันจะใหญ่เหรออะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเทียบกับผู้หญิงสัดส่วนประมาณนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมว่าก็ ขนาดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับนะครับว่าเนินเนี่ยนะครับก็จะได้ค่อนข้างที่จะชัดนะครับนะถ้าเกิดว่าดูเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเต็มฐานนะครับนะร่องหน้าอกเนี่ยขนาดกำลังดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าเกิดผู้หญิงส่วนสูงประมาณเนี้ยไม่ถึง160ไม่ได้170นะครับผมว่าเสริมประมาณ300 300นิดๆเนี่ย ก็เซ็กซี่ละนะครับนะ